สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีพิจิก ในช่วงครึ่งแรกของเดือนพฤศจิกายนปี 67 ซึ่งโดยทั่วไปแล้วชาวพิจิกก็จะเป็นคนดูลึกลับ เงียบขรึม แต่ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ ไพ่ชุดแรก The World ไพ่สามไม้เท้า สองถ้วย ช่วงครึ่งแรกเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีพิจิก ก็จะค่อนข้างมีความสุขสมบูรณ์ในชีวิต การงานต่างๆก็เป็นไปอย่างราบรื่น ชีวิตดีมีความสุข แล้วก็คุณก็มีโอกาสที่จะขยับขยายในกิจการงานต่างๆของคุณออกไป คนที่ทำงานประจำก็ได้รับมอบหมายงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมากขึ้น คุณมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาสู่ชีวิต หรือไม่ก็อีกทางหนึ่งคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในเรื่องของสายงาน แล้วก็ในเรื่องของครอบครัว ชุดที่ 2 Ace of Swords 2 ไม้เท้า 1 Ace of Pentacle คุณจะ มีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณจะมุ่งมั่นที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆ หรือว่าอาจจะในเรื่องของกิจการงานที่คุณจะไปร่วมหุ้นลงทุนต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามคุณก็คงจะต้องระมัดระวังอย่าไป ใช้อารมณ์ใช้ใจร้อนในการที่ไปด่วนตัดสินใจในบางเรื่อง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินทองผลตอบแทนก้อนใหญ่มาสู่ตัวคุณ และสำหรับบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภทรัพย์สินเงินทองมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เป็นได้ ชุดที่ 3 9 ถ้วย 5 ดาบ และก็ 10 ถ้วย ช่วงระยะเวลาครึ่งแรกพฤศจิกาเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาไม่ค่อยสบายอกสบายใจกับภาวะรอบตัว หรือว่าคนรอบข้างในครอบครัวบ้าง แต่ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสเท่าไหร่ คุณได้ไพ่5ดาบด้วยในตำแหน่งที่ 8 ซึ่งก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ที่จะ แก้ไขสถานการณ์ เพราะว่า คงมีใครที่จะมาช่วยคุณได้ยาก ในภาพไพ่5ดาบก็จะเป็นคนที่เขาทิ้งดาบแล้วก็หนีออกไป มันหมายถึงว่าคุณจะต้องเผชิญปัญหาด้วยสติปัญญาและก็พลังความคิดความอ่านของตัวคุณเอง และก็คุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างดี ครอบครัวคุณก็จะมีความสุข คุณได้ไพ่10ถ้วยในตำแหน่งที่9ซึ่งก็หมายถึงความมีความสุขสมบูรณ์ในครอบครัว ตำแหน่งที่10 Queen of Cup ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าชีวิตในช่วงครึ่งแรกพฤศจิกาของคุณชาวราศีพิจิกก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ มีความเป็นอยู่ที่สบายๆ มีเงินทองหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยได้เป็นอย่างดี สรุปภาพรวมในครึ่งเดือนแรกพฤศจิกายน 2567 สำหรับชาวราศีพิจิกแล้ว คุณก็ยังนับว่าเป็นช่วงที่ดวงดี มีเกณฑ์จะได้รับเงินทองเข้ามาสู่ตัวคุณค่อนข้างมาก ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วย คุณจะมีความสุขความสมบูรณ์ในชีวิตครอบครัวเป็นอย่างมาก มีโอกาสได้ขยับขยายสร้างความก้าวหน้าในกิจการงานต่างๆของคุณ ซึ่งก็จะส่งผลดีในเรื่องของความสุขของครอบครัว สิ่งที่ต้องระวังก็คงจะเป็นเรื่องการใจร้อนใจเร็ว แล้วก็การด่วนตัดสินใจในบางเรื่อง การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่เราได้เห็นจากไพ่ก็ขอให้ใช้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางในการที่เราจะประกอบการดำเนินชีวิต ให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเกิดความสุขเกิดความเจริญรุ่งเรือง สิ่งใดที่ไพ่ได้ย้ำเตือนขึ้นมาให้เราระแวดระวัง ก็ขอให้ลองพิจารณาดูว่ามันจะเกิดผลกระทบในด้านลบแก่ตัวเราในอนาคตได้อย่างไร ชีวิตของคนเราหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่แน่ไม่นอน บางคนก็ดีมีจังหวะดวงขึ้น บางคนก็ร้ายมีจังหวะที่พบข่าวร้ายอย่างกระทันหัน ซึ่งก็สลับสับเปลี่ยนกันไปตามแต่ว่าผลบุญหรือผลกรรมในแต่ละช่วงเวลานั้น สิ่งใดจะแสดงผลมากกว่า ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อให้เกิดเป็นผลบุญและทานบารมีหนุนนำให้เราทุเลาเบาบางในปัญหาอุปสรรคต่างๆและเกิดความเจริญรุ่งเรือง ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยตลอดจนถึงพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆเป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ นอกจากนี้ท่านก็ยังสามารถที่จะย้อนกลับไปดูวิดีโอเดิมๆที่ทางช่องได้ลงไว้เพื่อให้ท่านนำไปใช้เป็นแนวทางในการที่จะประกอบการดำเนินชีวิตให้ มีความเจริญรุ่งเรือง ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้เป็นอย่างดี ขอให้ FC มีความสุขเจริญเจริญกันทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ